สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมค้าจากช่องโคล่าคาร์ดนะวันนี้ผมมาแนะนำอีกหนึ่ง map นะครับเป็น map ที่ฟาร์มของ rare ได้ดีมากๆเลยก็คือ map กาลัดนั่นเองนะซึ่งใน map นี้นะเพื่อนๆสามารถฟาร์มการ์ดกาลัดกันได้นะครับซึ่งตอนนี้การ์ดกาลัดก็ยังมีราคาอยู่นะคนก็เริ่มไม่ค่อยจะมาฟาร์มกันแล้วนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำครับ
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์และของสวมใส่กันนะส่วนหัวนะครับใส่เป็นหมวกปิโกะส่วนหูเนี่ยผมใส่เป็นหูเอลนะครับ INT +1 Def +34ซึ่งเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องใส่แบบนี้เป๊ะก็ได้นะครับมันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นอันนี้เราไปฟาร์มแล้วมัน drop ได้มาก็เลยเอามาใส่ซะเลยส่วนปากเนี่ยใส่เป็นปากบอลลูนนะครับเพื่อเพิ่มอัตราการ drop ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีไม่เป็นไรนะเพื่อนๆก็ใส่เป็นปากเหล็กก็ได้นะเป็นปากเหล็กอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าตัวกระหลัดมันไม่ได้เก่งนะครับและเลือดมันก็ไม่ได้เยอะด้วยแป๊บหนึ่งนะเสียงมันดังมากเลยครับเอาตรงนี้ดีกว่าแล้วก็กางเกงในนะครับ3 Strength ส่วนหอกเนี่ยใช้เป็นหอก Lance +5 3V นะส่วน muff นะครับใส่เป็นเสื้อกล้ามนะครับ off INT เพื่อเพิ่ม SP เราได้แทงนานๆนะส่วนรองเท้านะครับใส่เป็น Sandal Strength 3นะครับการ์ดโซฮีเพื่อเพิ่ม Max SP 15% แล้วเร่งการฟื้น SP อีก 3% นะครับส่วนประดับ2ข้างเนี่ยผมใส่เป็นมือมาดุกนะครับ Strength +5 Max SP 33 บวก4ทั้งคู่เลยอีกอันหนึ่งก็ออฟเดียวกันเลยครับ Strength 4 Max SP บวก42ส่วน Shadow นะครับในส่วนของหัวเนี่ยอะไรก็ได้นะไม่มีอย่างได้เลยนะนี่ก็ Dex นะครับไม่จำเป็นก็ได้นะเพื่อนๆส่วนโล่ดูด SP เนี่ยครับมีก็เหมือนไม่มีนะถ้าเกิดวันนี้เราได้การ์ดกาลัดนะครับผมก็เอาการ์ดกาลัดขายเลยแหละแล้วก็จะมาทำไอ้เจ้าโล่ดูด SP นะครับให้มันกลายเป็นบวก7สักทีที่เราจะไปฟาร์มกันก็คือการ์ดเฮมเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับชั้น2จะเป็นเรดิกนะเพื่อนก็เข้าตรงกลางไปเลยครับซึ่ง monster ในนี้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังเลยก็คือไอตัวโอบารอนซึ่งมัน skill ค่อนข้างจะแรงนะครับซึ่งตัวที่เราจะฟาร์มนะครับก็จะเป็นตัวกระลัดกับตัวกระจกตัวนี้นะเพราะว่าไอตัวกระจกเนี้ยมันจะ drop ตัว Red Flame นะครับซึ่งขาย NPC ได้ราคาค่อนข้างดีเลยโดยเจ้าตัวกระลัดนะครับมันมีโอกาสที่จะ drop ใบไว้ด้วยนะแล้วก็ไอติมนะครับซึ่งไอติมเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ในการ heal ได้นะแต่มันก็สุ่มที่เพื่อนๆจะติดน้ำแข็งนะครับนี่ดูนะ แบบนี้นะครับ ต้องใส่เสื้อกัน frost แล้วก็ กด heal เอา อีกตัวนะครับที่เพื่อนๆสามารถจะตีได้เนี่ยก็คือไอตัว Whisper นะ ซึ่งมันมีโอกาส drop กาดิอุส3รูด้วยนะครับแล้วก็มี orb ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมัน drop จาก monster เนี่ยไอพวกไลเวิร์ดไอพวกนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปตีก็ได้นะครับ เราเน้นไปที่ตัวกระหลัดกับตัวกระจก 2 ตัว นี่สิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังเลยก็คือไอตัวโอบารอน พวกนี้นะครับมัน skill ค่อนข้างแรงเลย ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีดูดเลือดดูด SP เนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องไปสู้นะครับวิ่งหนีเลยแล้วหาแต่ตัวกระหลัดอย่างเดียวทำไมตัวกระหลัดมันถึงมีราคานะครับ ก็เพราะว่าโดยคุณสมบัติของไอ้เจ้าการ์ดกระหลัดนะครับ INT บวก2แล้วก็ Max SP เพิ่มขึ้นเท่ากับ Job คูณ3นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆเลเวล Job อยู่ที่ 50 นะครับ เพื่อนๆจะได้ SP เพิ่มมาอีก 150 เลยนะ การ์ดใบนี้นะครับมันก็ใส่ในส่วนของหมวกนะสาย skill เขาก็จะใช้กันนะครับในเวอร์ชันคลาสสิกเนี่ยคนใน map ตอนนี้นะครับก็ไม่ค่อยเยอะเท่าวันแรกๆแล้วนะนี่คนก็เริ่มจะเบาบางลงไปแล้วนะครับใครที่ไม่ชอบความวุ่นวาย สามารถหนีมาฟาร์มที่ map นี้กันได้นะลุ้นการ์ดนะครับแต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าโอ้โหกว่าจะ drop แต่ละใบนะครับยากมากๆเลยเอาเป็นว่ามาลุ้นหวยกันแล้วกันวันละชั่วโมงนะครับถ้าเกิดไม่ drop เนี่ยเพื่อนๆก็แยกย้ายไปฟาร์มขยะกันข้อเสียของ map นี้อีกอย่างเลยก็คือมันเดินยากนะครับหามอนยากแล้ว monster มันค่อนข้างจะน้อยแต่ถ้า drop มานี่ก็โชคดีเลยนะครับก็ขอตัวไปฟาร์มต่อก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็ติดตามนะถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ